ไปรายงานตัว
อ๋อรายงานตัวจะเป็นแล้ว
แล้วมึงห้ามหัวโล้นกลับมานะ
อ่านี่เป็นอะไรมึงต้องกลับเหมือนกันแหละ
มึงอย่าหัวโล้นกลับมานะฟิว มึงอย่าดูเลย กูเบื่อ
เอา ไปเรื่องเลยปะ
เหลือไกล เหนื่อยไอ้ให้กูไปทำร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาม่าไอ้อาม่า
ไม่บอกให้ไปสับไก่ร้านข้าวมันไก่
ให้กูไปทำข้าวมันไก่ให้กูสับไก่ แล้วหักคอไก่
แล้วว่าอย่างนี้
เอาเอาใหม่ดิ
อะไรนะ ได้งานแล้วเหรอยัง หรือจะไปไอ้มิวบอกจะไปสับไก่
เออ
สับไก่ที่ร้านข้าวมันไก่ขอบคุณหมีอุ้มใจอะเอ้ยไม่ใช่หมีอุ้มใจอะไรวะ สร้อยคอมิตรภาพ อ่านท
วันวันที่ยี่สิบห้า
ี
หกโมงถึงตีสอง
อยู่นี่คุยเรื่องงาน
อืมตื่นเต้น
ไอ้ต่างไอ้ด่า แล้วนี่มึงวิศวกรรมโยธาอะไรของมึงเนี่ย
สองวันเลย
หมิวมันขอให้โรงงานวันเดียวอินนี่ต้องสองวันอยากทำ
จะได้ตังค์
ถ้าเกิดลองงาน
เป็นแม่คะจะไปเป็นไงคะขายข้าวมันไก่ไอ้มิวไอ้มิว
ลองงานของได้ให้ตังค์
ได้
ล้อเล่นไม่เป็น
เดี๋ยว
เขาไม่ให้เงยถ้าเหตุงานนะเขาไม่ให้ไม่ใช่หรอ หรือว่าให้
แล้วแต่ร้าน
ไม่รู้จ้าจ๋าเราถามน้องชื่อน้องฟิวอยู่
ไอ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 มันล้ออยู่เมื่อกี้ก็บอกจะบอกไอฟิว
จ้าจ๋าใช่ไหม
ซื้อมิ่ง
แต่ทำงานก็นึกถึงแต่จ้าจ๋าเลยสิ
อืม
ใช่ไหม หืม
นึกถึงนม
กูไปเจอทุกวัน
ว่า
ไปนะ แล้วกูบอกว่าอะไรไม่ได้สั่งออเดอร์นี้หักตังค์ที่ปฏิมากรค่ะ ปฏิมากรแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อเล่นชื่อไอซ์
อืม
มาแล้วเหรอใช่
ถ้าสมมติสั่งไอติมกูบอกว่าเก็บตังค์จากเงินเดือนปฏิมากรได้ไหม ได้ปะ
เออไอแล้วกูบอกแล้วกูไปสั่งไอติมกูบอก
เอา เอาคนเอาคนสิบห้าอันเก็บที่ปฏิมากรพนักงาน
เก็บเงินที่มึงนะ ไม่กูบอกว่าให้ไปหักเงินเดือนที่พวกมึงแล้วเดี๋ยวกูไปสั่ง
เออ ได้ปะเขาไปกินไอติมทุกวันนะ
ได้
แล้วก็บอกว่าเก็บตังค์ที่ปฏิมากรหักเงินเดือนได้เลยค่ะ โอเคนะ นี่บวกลบคูณหารหน่อย
มานานยัง เมื่อกี้นี้
นี่มึงได้วันละสี่ร้อยมึงเลี้ยงไอติมกูไม่ได้หรือไง สิบห้าคูณสิบห้าคืออะไร
เฮ้อเลี้ยงไอติมเลี้ยงไอติมไอ้นี่แค่สิบห้าคนเองนะมิวเนาะ
เออ
ไอติมสิบห้าบาทใช่ปะ
ไม่
อ๋อ
เที่ยงเป็นไข่มุก
ไข่มุกสามสิบห้า
สามสิบเออ
เกียร์เกียน
ยี่สิบ
อืม
เจ็ดร้อย
อืม ติดลบด้วย
ทำไมมึงทำตั้งกี่วันฟิลแค่นี้ทำมาเป็นแหน่
แล้ว
อืม
วันละแก้ววันละแก้ว
เออ
เลี้ยงวันละแก้ว
ไม่เขาไม่อยากเจอหน้ากูหรอกแต่เขา
คุณดอกกุหลาบค่ะ